สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับกับจ๊อบเกมเมอร์ยังอยู่กับ Hogwarts Legacy ครับและนี่คือ EP ที่ 8 แล้วทุกคน EP ที่แล้วนะครับจ๊อบเกมเมอร์ก็ได้ผ่านบททดสอบที่ 1 ไปที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางไปที่สุสานหนึ่งครับเพื่อไปทำภารกิจบางอย่างให้กับล็อตก๊อกเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่จะให้เขาเนี่ยบอกความลับบางอย่างของแลนล็อกให้กับเราได้รู้ครับทุกคนจะมีอันตรายอะไรรอจ๊อบเกมเมอร์กันอยู่บ้างต้องขอกำลังใจกันก่อนครับคนละไลค์คนละแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับกับจ๊อบเกมเมอร์
Ah, and there it is,
ที่นี่แหละที่นี่แหละ หลุมศพที่ว่า
the witch's tomb.
Dreadful looking place, isn't it?
ขอให้โชคดีนะ
I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set off, do you have any questions?
มีอะไรจะถามก่อนจะเข้าไปไหม ไม่มีละครับผมพร้อมแล้ว
It all seems clear to me now, Professor.
I do hope our alliance proves fruitful.
ถ้างั้นก็ ขอให้โชคดีหนุ่มเอ้ย
Again, I wish you luck.
นี่
I will remain here, eagerly.
ไปละ เข้ามาแล้วครับ ไป
Revelio. Lumos.
นี่ไงต้องใช้ลูมอสล่อแมลงมาฉลาดจริงๆเลยกูเอ้ย ตูเปิดแล้วครับทุกคนฉลาดหาใครเปรียบไม่ได้จะมีสักกี่คนบนโลกที่ดูวิธีเปิดปะเนี่ยสงสัย ต้องมาดูคลิปกูกันหมดแล้วมั้งแกล้งไม่ลงคลิปนี้ดีกว่า
This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further.
จะได้ไม่ผ่านกันทั้งโลก
Lumos.
เฮ้ยอะไรวะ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  ตัวนึงอยู่ในนี้หรือเปล่า
Depulso.
ลองใช้ดิพุโซนี่ไง
I have a feeling I'm not alone here.
ทำไมเรามีความ รู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในนี้นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยเจอฝูงซอมบี้ ลุย โอ้โหยิงไม่เข้าค่ะ <laughs> ยิงไม่ได้ใช้ท่าจุดประทัดงานตรุษจีนไม่ได้เพนเพนเพนอย่างเดียวสู้ไม่ได้ก็เพน
Down I go. No other way.
จะเอาตกน้ำ
Lumos. Protego. Depulso.
โอ้เห็นทีต้องฆ่าครับไม่งั้นมัน cooldown spin ไม่ทันครับทุกคน
Incendio! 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 Protego!
หมดไหม โอ้ยหมดสักที
Depulso! Lumos. I need to bring moths to the door. Lumos.
โอ้ไอ้ห่าหาตั้งนานอยู่นี่ เรียบร้อยเปิดแล้วประตู
The witch's final resting place.
น่าจะ ที่นี่แหละ
Lodgok said the helmet was in her sarcophagus. A dead Ashwinder.
นี่ไง เจ้าโจร
To show this to Lodgok.
Signet Ring ได้กุญแจอะไรมา
I know there's a mechanism to open this door.
ทางออกลับ กลับมาแล้วครับ
Lodgok, the sarcophagus had been raided.
แต่ผมไม่เจอหมวกที่คุณบอกเลยครับเจอแต่
I found no helmet, only a dead Ashwinder.
ศพโจร
Damn!
เอาโถไอชิบ หายเอ้ยแสดงว่าพวกมันมา
They got here first.
ถึงก่อนเรานะเนี่ยเราต้องรีบไปเอามันคืนก่อนที่ไอ้รุกวูดมันจะ
We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrok.
เอาหมวกไปให้แรนร็อกใส่
I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone.
ฉันเห็นแคมป์อยู่แคมป์ หนึ่งไม่ ไกลจากเนี่ย น่าจะเป็นแคมป์พวก มันแน่ๆเลยเธอช่วยไปจัดการหน่อย ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะหลบหลังเธอไว้พี่ขา
My fighting days are behind me.
จริง
I'll head there now.
เอาได้ครับเอาล่ะงั้นรีบไปกันเลย
Good. There's no time to lose. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrok.
There they are.
ย่า รีบ แอบซุ่มโป่งไปขโมยของ เอ้ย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 เอาโทรมาโทรใครโทรมา อ้าวดีเลยอย่างนี้ จะได้ไม่ต้องยุ่งกับกูขโมยเลยครับ แวบใช่ป่าวะไม่ใช่นี่หว่า นี่อะไรอ่ะเอาจานทำเหี้ยอะไรนะโอ้โห
Hard to pin down.
เอาละว่ายน้ำไปดีกว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น เอ้ยการต่อสู้สงบลงแล้วครับ โทรยังอยู่เลยครับ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
That's it.
นี่ไงได้แล้ว
This is for Rookwood!
เฮ้ย ใครมาอีกวะนะ
You've made a grave mistake.
ช่างแม่งปล่อยให้มันสู้กับโทรไปกูหนี อุ้ยอุ้ยมันเห็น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 ก็เพนดิครับวิ่งหน้าตั้งแล้วครับ ไม่สู้ด้วยหรอครับ กลับไปหาล็อตก๊อกก่อน เฮ้ยขึ้นไปกวาดเลยไปแพน
Wonder if I'm safe to explore in there.
กลับมาแล้วครับโอ้โหไหนบอกไปกับกูไงมึงไม่ไปคนเดียว
I retrieved the helmet from the Ashwinders.
ผมได้หมวกมาแล้วครับ โอ้ทำได้ดีจริง
Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined.
โอ้มัน สวยงามยิ่งกว่าที่ฉัน คิดไว้อีกนะเนี่ย
The etchings, the contour of the profile. Remarkable.
It just looks like a helmet to me.
มันดูเหมือน หมวกกันน็อกธรรมดานะครับเนี่ย
Ah,
เฮ้ย
you're looking at what it is rather than what it means.
พูดอะไรไปเรื่อย
To most goblins, this is more than a mere helmet.
มันมีค่า มากกว่า หมวกธรรมดาแน่ๆแหละ
You did the thieves a service by recovering it.
ไม่งั้นทำไมพวกโจรถึงขโมย มันไปล่ะใช่ไหม
I know many a goblin who would have killed for it.
Ah, then I am glad to be rid of it myself.
ไม่รู้ละขอบคุณมากนะ
Thank you. This should earn Ranrock's trust.
ทีนี้ ฉันก็ทำให้แลน ล็อกเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจฉันได้มากขึ้น
I will take it to him immediately.
แล้วฉันจะรีบ
It may distract him from his search.
เอาไอ้หมวกกันน็อกนี่ไปให้เขาแล้วฉันจะได้แอบ
His search?
It
ถามเกี่ยวกับเรื่องที่เขา ค้นหาอยู่
is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you.
Future champion coming through.
สวัสดีลูแคน
Hello, Lucan. Is the final round at Crossed Wands ready?
ฉันอยากจะมาแข่งรอบสุดท้ายโอ้ยงานนี้งานใหญ่ได้
Big match today. It all comes down to this.
เลย หวังว่านายคงจะฝึก ซ้อมมาพอ
The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all.
นะมันอันตรายนะ เดี๋ยวกระดูกหัก
Ready for a shot at glory?
พร้อมมาล่ะ พร้อมมานานแล้วเอา
I certainly am.
Brilliant.
เยี่ยมเลย อยากจะมีคู่หูไหม
Are you dealing with a partner?
โอ้ยเกะกะไม่
I'll go it alone.
เอาเอาแล้วแต่นะ
Then let's get started.
We can make this a real victory.
That's the spirit.
Protego! Stupefy! Confringo!
เอ้ยส่งพลังมายิงมายิงมาอีกส่งพลังอีกยิงมานั่นแหละ
Stupefy!
ไอสัตว์อยู่ข้างหลัง
Confringo.
<laughs> หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน
Stupefy! Confringo!
That's all you've got.
ส่งพลังมาเรื่อยส่งพลังมาเรื่อย <laughs> เออ
Stupefy! My way.
สบายเลยกูอย่างนี้
Confringo! Stupefy! Confringo! Stupefy!
มือขวาก็ยิงไปส่วนตาได้ดูไอ้สามตัวซ้ายมันส่งพลังมาให้
Find the one.
You're better than that!
Stupefy.
Give 'em what for.
Protego. Stupefy.
เออมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆ เพื่อนมึงตายแน่ <laughs> ส่งพลังให้กูอย่างงี้ ไปแล้วหนึ่ง เอา
Confringo.
มาส่งมา ส่งมาอีกไอ้ยไปยืนขวางสิ
Protego. Stupefy. Confringo.
ส่งพลังมา ส่งพลังมาเออนั่นแหละ เออส่งมาส่งมา
Confringo. Stupefy.
ส่งมาอีกส่งมาเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดเออ
Protego. Stupefy. Confringo.
<laughs> สบายสบาย
Accio. Levioso. Protego.
เออส่งมาส่งมาอีกส่งมาอีกเหลือสองคนแล้วเร็ว เร็ว
Confringo. Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy. Confringo.
เอาเหลือมึงคนเดียวแล้วนะ ส่งพลังให้กูอีกดิส่งมาเรื่อย
Confringo. Stupefy. Accio.
ๆเอาเข้าไปเอา
Confringo. Protego. Stupefy. Accio.
เออเอา <laughs> ยังจะส่งพลังมาอีกเหรอ
Confringo. Stupefy. Accio. Confringo.
เออเรียบร้อย
I could never duel like that.
โอ้โหชนะแล้วนายเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นแหละไอ้หนุ่มนี่เป็นไง
If the
ดึงหน้าสักหน่อย
in the school weren't enough competition, then
Welcome,
สวัสดีนะหนูๆทุกคนคงจะพร้อมสำหรับการเรียนแล้วใช่ไหม
I Many beasts we study in this class. Though be advised,
สัตว์วิเศษทุกตัวไม่ใช่ว่าจะน่ารักบางตัวก็อันตราย
They are all in their own way dangerous.
Now, it seems many of you are out of practice.
วันนี้ฉันจะ สอนพื้นฐานของสัตว์วิเศษให้ฟัง
How to care for a beast, shall we? Miss
ขอเชิญคุณสวิตติ้งมาช่วยฉันสอนหน่อยได้ไหม
Our new student with the lesson today.
ได้เลยศาสตราจารย์โฮวิน
Yes, Professor Howin.
สวัสดีนะฉันชื่อว่าป๊อปปี้
Hello, I'm Poppy, Poppy Sweeting.
ป๊อปปี้สวิตติ้งผมจ็อบเกมเมอ ร์ครับ
Don't worry about Professor Howin's speech. She over-exaggerates sometimes. <laughs> All the beasts in class are perfectly safe.
ไม่ต้องห่วง นะไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าสัตว์วิเศษทุกตัวของคลาสเนี่ยปลอดภัยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil.
Yes, Professor. Here,
เอานี่ลองเล่นกับ มันดูสิ
you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue.
แต่ระวังลิ้นมันหน่อยนะระวังลิ้นนะ
You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience.
ให้แปรงขนหน่อย อันนี้เนี่ยเสกแปรงมาแปรงขนให้มันนี่
That's lovely.
โอ้มันน่ารักจังเลย มันต้องรู้สึกดี
I'm sure he feels much better.
แน่
I think he might be hungry.
ๆพ่อจะหิวแล้วนะ
Would you mind giving him some beast feed?
ป้อนอาหาร มาหน่อยสิ อันนี้เอาไปแดกเข้าไปเนี่ยอ่ะโอ้ลอยได้
What do you suppose the pellets taste like to Gerald?
ดูเหมือนมันจะชอบนะ
Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you.
That's good news.
มันน่ารักมากเลย ครับ
He seems very nice.
ใช่มันใจดีด้วย
He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition. And cleanliness.
ทำได้ดีมากนะทุกคน
Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast.
ต่อ ไปฉันจะให้ทุกคนได้ทำความ รู้จักกับสัตว์วิเศษตัวอื่นกันบ้างนะ
And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting,
คุณสวิตติ้ง
why don't you show our new student to the Kneazles in the farthest pen?
แสดง ให้นักเรียนใหม่ของเราดู หน่อยสิ
This way.
ทางนี้ เลยเห็นไหม
The Kneazles are over here.
นั่นน่ะคือตัวนีเซล
Oh, couple of Kneazle whiskers ought to get me a few Knuts at least.
เฮ้ย ดูหนวดมันดิโอ้โห อย่างฮาเลยหนวดมันอะแม้ยาวเฟ้ยเลยน่าดึงมาทำให้กวาดแต่หนวดมันอะ
Enough to buy something for Honeydukes. Ah,
เฮ้ย
stupid thing.
ไอ้ตัดโง่
Ah.
ไอ้
What in Merlin's name are you doing?
นี่นายทำอะไร ของนายน่ะ
Ugh, tut tut, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent.
เฮ้ย มันไม่เห็นเป็นไรเลย นะป๊อปปี้ทัทท
Her name is Persephone!
มันชื่อว่าเพอร์เซฟโฟนี
Her name is Persephone. <laughs>
มันไม่ตลกเลยนะครับ
That's really not funny.
นี่ ไปกัน เถอะ
Let's go.
Those two don't belong anywhere near this class.
เอาล่ะ ต้องแปรงขนไอ้เจ้าตัวคานีเซลแล้วให้
Poachers and no help.
อาหารมัน
Let's carry on. Feed and brush the Kneazles just as you did with Gerald.
อ่ะแปรงขนให้มัน ให้อาหารซะด้วย เอาทำได้ทีละอย่าง โอ้ยแปรงไปกินไปก็ไม่ได้เนาะ เอากิน นี่
<laughs> The Kneazles really took to you.
มึง กินกูก็ดื่มด้วย
They know a good egg when they see one. As do I.
It appears our time has come to an end.
เอาละ หมดคลาสแล้ว นะทุกคน
Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student?
เอ๊ะ นักเรียนใหม่ของเราไปไหนเนี่ย ขอเวลาสักครู่สิ
Ah,
ผมอยู่นี่ครับศาสตราจารย์
there you are.
เรียก ผมจ็อบเกมเมอร์ก็ได้ครับ
I would like a moment, please.
มีอะไรล่ะครับ
Hello, Professor. You wanted to speak with me?
I did. How did you find your first beasts lesson?
เป็นยังไง มั่งกับคลาสแรกของวิชาสัตว์วิเศษ
It was wonderful.
โอ้มันสนุกมากเลยครับ อาจารย์
I believe I'm really going to enjoy this class.
Good.
ดีมาก
Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years.
ศาสตราจารย์วิสลีย์ก็ได้ ฝากฝังให้ฉันดูแลเธอด้วยนะ ฉันก็จะสอนให้เธอ ได้รู้จักสัตว์วิเศษเยอะ
Be
Hey, over here.
ๆนี่มานี่หน่อยสิก
Come on.
ระซิบทำไมนะอยู่แค่นี้
Do you need something, Poppy?
มีอะไรเปล่าป๊อปปี้ขอบคุณอีก
Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to.
ครั้งนะ
You were an augury at noon in the desert.
เธอนี่เปรียบเสมือน ดวงอาทิตย์เจิดจ้ากลางทะเลทรายใช่ป่าวะ
I certainly hope that's a good thing.
นะมันดีไหมเนี่ยมันร้อนยิ่งร้อน กว่าเดิมด้วยว่ะไอ้สัตว์
It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant.
I couldn't stand there and watch them harm the poor thing.
We're of a similar mind. Actually,
นี่แล้ว ก็มีใครบางคนด้วยนะอยาก
in light of that,
ให้เธอรู้จักแต่
there's someone I'd like you to meet
ว่าเขาอยู่ในป่า
in the forest.
You've intrigued me.
น่าสนใจนะพา ไปเลย
Very well. Lead the way.
I'd hoped I would.
เอาจะพากูเข้าป่าเข้าดงซะแล้ว
I wouldn't take just anyone there.
ฉันไม่เคยพาใครไปเลยนะเนี่ย
In fact, you're the first.
เธอเป็นคนแรกเลย
Really?
จริงเหรอขอบคุณ มากนะ
Well, thank you, I think.
เธอกับฉันเนี่ยมี
As I said,
ความคิดหลายอย่างเหมือนกันฉันก็เลยอยากพาเธอไป
we think alike. Pleasant surprise. Don't worry,
เรา ใกล้ถึงแล้วข้าง
we're nearly there.
หน้านั้นไง
It's just ahead. Stand back.
อยู่ตรงนั้นก่อนนะ ปิดปิ้ว โอ้โหฮิปโปกิฟ นี่คือไฮวิง
Please meet Highwing. Isn't she just magnificent?
มันดูสง่างามมากเลยใช่ไหม
Go on, introduce yourself to her.
แนะนำตัวกับ เธอสิแต่ระวังด้วย นะ
But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them.
ค่อยๆต้องค่อยๆเข้าหามัน ค่อยๆนะค่อยๆครับนี่ย่องตอดเข้าไป ก้มหัวคำนับสวัสดีครับผมจ๊อบเกมเมอร์โอ้โหกูต้องมาคำนับสัตว์ซะแล้ว อ๋อ อ๋อสวัสดีอ้าวพูดได้เหรอไม่ได้ดิ ขอจับได้ไหมครับ
I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this
น่า แปลกมากเลยฉันไม่เคยเห็น ฮิปโปกริฟตัวไหน ยอมรับมนุษย์คนไหนได้เร็วเท่าเธอเลยนะเนี่ย
You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody.
เอาละงั้นกูแปรงขนเลย แปรงไม่พอยัดข้าวด้วย เอาแดก เกลี้ยง โอ้ยอร่อย ไปดีกว่า เอาละครับทุกคนไป quest ต่อไปกันเลยไปหาแกรดวินมูนครับ สวัสดีครับคุณมูนโอ้เราเจออีกแล้วนะโอ้ยอาติเอ้ยไม่ใช่สหายน้อย
Hogwarts caretaker at your service.
ก่อนอื่นเลยอ้วต้องขออภัยก่อนเลยครั้งที่แล้วอ่ะที่อ้วพูดเรื่องน่ากลัวไป
Last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter.
แต่ว่าเนี่ยไล่ยิงเรื่องของลือที่ฮอกเป็กหมดแล้วสุดยอดเลย ช่างมีเรื่องจะขอร้องให้ช่วยหน่อยได้มา เห็นลูกปั้งนั่นไหมอยากไล่อ่ะ โอ้โห มืดเลยรอจนมืดยืนดูกันจนมืดอ่ะ เห็นไหมพอตกกลางคืนแล้วมันจะเป็นอย่างเนี้ย หรือพอที่จะหยิบของนั่งออกมาจากรูปปั้นได้ไหม ไหนดูก่อนนะ อ้าวก็หยิบได้นี่ครับ
It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which incidentally
ใช่แล้วมันจะสามารถหยิบได้เฉพาะตอนกลางคืน
Why don't you hold on to that one for now and I'll explain more as we walk. Which takes the form
หรือรู้จักตัวเดมิไกไหม
This one took the form of a demiguise.
เดมิไกคืออะไรอะครับ มันเป็นสัตว์ประหลาดหน้าตาน่ากลัวเลย
Creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience.
I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible.
มันมี รูปปั้นไอตัวไดมอนแก๊สอะไรไดมอนไกอะไรนั่นนะน่ากลัวมากเลย โอ้เลยอยากให้ลือช่วยหน่อย
It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower.
มันมี รูปปั้นสองตัว อยู่ในหอคอยอ่ะหอคอยหอคอยอ่ะ
Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties.
I'd be glad to help you, Mr.
ได้เลย ครับผมจะช่วยคุณเอง
Moon.
อ๋อสุกยอด
Oh, I knew I could count on you.
เลยว่าแล้วเชียว แต่ประตูมันล็อกนะหรือจะต้อง
Next, you'll notice that the door is locked.
สะเดาะกุญแจเข้าไปอ่ะ
However will you get in? Alohomora, that's how.
แต่ว่าตอนกลางคืนเขาห้ามออกมา
But what about curfew?
Curfew?
นอกสถานที่ไม่ใช่เหรอครับเออโถ่
Oh, tosh. My sense were a bit like me when I was your age.
ตรงใจ อะไรอ่ะตอง อัวอายุเท่าเรืออัวออกประจำ
Oh, the school was my oyster. Now,
ลูกปั้นตัวแรกนะอยู่ในห้องอาบน้ำของพรีเฟกรู้จักไหมพรีเฟกอ่ะตัวเฮีย
you'll find one statue in the prefect bathroom
รู้จักไหมตัวเฮียพรีเฟกอ่ะ
and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you.
อโลโฮมูรา มาแล้วครับเวทสะเดาะกุญแจอโลโฮมูรา
Alohomora.
เอาได้เฉยอะไรวะนะ
Well done!
โอ้สุกยกเลย
Remember.
ต้องขึ้นไปข้างบน
Raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between aconite and asphodel.
โอ้โอ ขอย่องครับ มีใครรู้เลยว่าผมเข้ามาแล้วนะ เอาละสะเดาะกุญแจ
This must be the prefect's bathroom.
โฮโลฮามูลา ถึงแล้วอาบน้ำ
That Ranrock's loyalists are preparing for a rebellion.
โอ้ย
Brutes, always mucking about, stirring up trouble.
แอบเปิดน้ำ
Perhaps Ranrok wouldn't be so combative if the Ministry would allow them to have guns.
เปิดน้ำผีหลอก ผีหลอก
One of those goblins comes near me, I'll hand him his hat. Or helm.
นี่ไงครับเจอแล้ว
Goblin rebellion. My marching
ขึ้นไปต่อครับ อยู่นั่นไง
Plenty of other Well, I suppose I should begin my rounds now.
Students are terribly disappointed about.
หยิบมาเลย
I had
เอ้ยมีคนเห็นมีคน
from Hufflepuff this season.
เอ้ยหลบก่อนครับ
Hufflepuff? Not Ravenclaw? I knew
โว้ย
a clear winning bet, and Ravenclaw would not have been that.
ไปก่อนแล้ว ครับเพนก่อนแล้วครับ
Not this year, anyway.
มาแล้วครับคุณมูน
Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect.
ผมได้ ของที่คุณอยากได้ นะครับโอ้ยพระเจ้าช่วย
Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped.
โอ้สุกยกเลยอะหรือเนี่ยถูกใจเตี่ย
An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this.
It's definitely intriguing.
ยินดีที่ได้ช่วยนะครับ
I'd like to help you solve this mystery.
เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมผ่านบททดสอบแรกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตสุขสบายมาตลอดเลยครับในโลกแห่งเวทมนต์นี้นะครับแต่ผมคิดว่าบททดสอบที่2กำลังรอผมอยู่อีกไม่นานแล้วทุกคนผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแต่ว่าบททดสอบที่2จะยากเย็นแค่ไหนและผมจะสามารถผ่านได้หรือไม่ต้องติดตาม EP ต่อไปนะครับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะก่อนจากกันพูดพร้อมกันก่อนว่าจ๊อบเกมเมอร์ไปก่อนครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ